ก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เช้าวันที่ 4 ของการทดลองแล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับเข้าเกมมาจะได้รับอีก 20 รูบี้จากแคมเปญส่งท้ายปีนะครับ สำหรับวันนี้จะตรงกับวันที่ 27 ธันวาคม 2567 นะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะโบกมือลากับคอร์โบกินทามะแล้วนะครับ สำหรับสถานีต่อไปก็จะเป็นในทางด้านของแสงมืดยอดนิยมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นวันที่ปิดซ่อมบำรุงฐานทัพ แล้วก็จะมาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวของ3ทหารเสือหรือว่าจะเป็นในทางด้านของตัว บอสมืดกันนะครับ จะเข้ามาในอาทิตย์นี้ โอเคครับงั้นมาดูว่าเราจะได้รับอะไรเพิ่มเติมกันหรือเปล่าสำหรับการทดลองในครั้งนี้นะครับ เราไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับเช้าวันที่ 4 ของการทดลองของเรานะครับ คือเราจะได้รับอีก 20 ตั๋วกาชาจากการ ที่เราจะทำภารกิจ อีก 6 ภารกิจ ของเช้าวันที่ 4 ของเรานะครับนี่ครับ แล้วก็เราจะได้รับในส่วนของ quest พิเศษอีกนะครับ อีก 300 รูบี้แต่ว่าต้องทำภารกิจให้เสร็จก่อนนะครับ งั้นผมขอตัวไปทำภารกิจก่อนนะครับ แล้วเราจะมาดูกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำภารกิจก่อน โอเคครับ แล้วผมก็ทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของตารางล็อกอิน 7 วัน ผมก็ได้ทำภารกิจเสร็จแล้ว แล้วก็จะได้รับอีก 20 ตั๋วกาชานะครับ แล้วก็ในส่วนของเคสพิเศษ ก็ทำเสร็จแล้วอีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะได้รับอีก 300 รูบี้นะครับ โอเคครับ เราจะไปรับของขวัญรางวัล แล้วก็จะมาสรุปผล สำหรับการทดลองวันที่ 4 ของเรานะครับ ไปรับของขวัญรางวัลกันเลยนะครับ สำหรับของขวัญรางวัล อันแรกที่เราจะรับนะครับ เป็นในทางด้านของ รูบี้ 20 รูบี้จากส่งท้ายปีนะครับ รับกันเลย แล้วก็ต่อมาเราจะมารับตั๋วกาชาจากตาราง 7 วันของผู้เล่นใหม่นะครับ รับกันเลย แล้วก็รับอีก 300 รูบี้จาก เคสโบนัสนะครับ แล้วก็ สำหรับรูบี้ level up ของเราในวันนี้นะครับ เมื่อวานเราอยู่ที่เลเวล 74 แล้วก็มาวันนี้เราอยู่ที่เลเวล 85 แล้วก็จะได้รับอีก 33 รูบี้นะครับ ครับสำหรับตั๋วกาชาในวันนี้นะครับ ถ้าเอาไปรวมกับของเมื่อวานนะครับ กับของวันที่ 3 ของการทดลอง เราก็จะได้รับ ในส่วน ที่เป็นตั๋วกาชานะครับ จะได้รับเป็น 148 ตั๋วกาชานะครับ ในส่วนของรูบี้ก็จะได้รับใน ส่วนนี้เป็น 1,134 รูบี้กันนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับสำหรับ 4 วันของการทดลองของเรา งั้นสรุปวันนี้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัวกาชา 20 ตัว แล้วก็ในส่วนของรูบี้นะครับ ได้เป็น 353 รูบี้นะครับ สำหรับการทดลองในวันนี้นะครับ ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันที่ 5 นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ